สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับในช่วงเวลาบ่ายๆนะครับ เรื่องราวใหญ่นะครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องขอบคุณคำคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณคำคอมเมนต์หลายๆท่านนะครับผมเข้าไปอ่านนะครับไม่ทันได้ตอบผมนั่งแปลข่าวในช่วงบ่ายเนี่ย ต้องขอบคุณคำคอมเมนต์เลยนะครับว่าอย่าเกินนำรายการมากต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ฮีโร่ ฮีโร่ที่ทำให้ยูโรเปียนซูเปอร์ลีกนะครับ ไม่เกิดขึ้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ใคร นักเตะอยู่สองคนในทีมนะครับที่เป็นคนต่อต้านเอ็ดวูดเวิร์กได้นะครับและเอ็ดวูดเวิร์กเองเนี่ยก็ลาออกไปแล้วนะครับตอนนี้ล่าสุดเนี่ยตระกูลเกลเซอร์ มีเหตุการณ์อย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาตามรายละเอียดกันนะครับในตอนนี้นะตระกูลเกลเซอร์เป็นอย่างไรต่อนะครับแล้วก็เรื่องราวการเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรื่องราวของอาราบาเนี่ยน่าจะจบได้แล้วนะครับแล้วก็ ผมจะอัปเดตสถานการณ์ของยูโรเปียนซูเปอร์ลีกล่าสุดก่อนนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันช่วงบ่ายวันนี้กันเลยนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับผมอัปเดตยูโรเปียนซูเปอร์ลีก มีอะไรคืบหน้านะครับเริ่มต้นจาก Official ทั้งนั้นเลยนะครับ Official อย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับเมื่อช่วงเช้านะครับสโมสรจากอังกฤษทั้งหมดหกทีม ประกาศอย่างเป็นทางการครับ ออกจากการแข่งขันยูโรเปียนซูเปอร์ลีก นี่คือประเด็นที่หนึ่งนะ ประเด็นที่สอง ฟาบิซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังอันนี้ต้องขอบคุณโรมาโนเลยครับเขาบอกเลยว่า มันมีข่าวออกมาจากสเปน ว่า ฟีฟ่าเสนอเงิน ให้กับทีม จากอังกฤษทั้งหกทีม แต่ไม่เสนอเงินให้กับทีมในสเปน นี่คือสิ่งที่โรมาโนกล่าว ไม่ใช่เป็นการติดสินบนนะครับแต่เขาให้รายละเอียดอย่างอื่น ที่มากกว่านั้นแต่ไม่ยื่นข้อเสนอให้กับทีมในสเปนเลย นี่คือสิ่งที่ฟีฟ่ากับยูฟ่าดำเนินการนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลัง ที่หกทีมจากอังกฤษ ถอนคือโบริสจอนสัน นายกรัฐมนตรีของอังกฤษ นี่คือคนผลักดันสำคัญเลยนะครับผมเอาแหล่งข่าวมาจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับ อันเนี้ย เป็นคนที่ให้ข่าวเชิงลึกมากนะครับแล้วในตอนนี้เองเนี่ย ผมใช้คำว่า สุ่มเสี่ยง สถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงนะครับโดยเฉพาะ ทีมจากสเปนที่ยังไม่ถอน ที่ยังไม่ถอน เรอัลมาดริดบาร์เซโลนาแอตเลติโกมาดริดเนี่ยเหมือนจะถอนนะแต่เขาไม่ official แอตเลติโกมาดริดไม่ official แต่มีข่าวว่าจะถอนรวมถึงบาร์เซโลนาด้วยมีข่าวว่าจะถอนนะแต่ไม่ official เรอัลมาดริด เป็นตัวตั้งตัวตีฉะนั้นสามทีมยักษ์ใหญ่จากสเปนนะครับ ล่าสุดนะครับ จะตกลงจะดำเนินการโปรเจกต์นี้ต่อไป นั่นก็หมายความว่าเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาและแอตเลติโกมาดริดนะครับจะต้องเจองานช้างกับยูฟ่าและฟีฟ่า ที่จะต่อต้านเกมการแข่งขันรายการนี้นะครับแล้วมันมีอีกนะเรื่องของ เอ่อเขาเรียกว่ากฎหมายในสเปนอีกอะที่ให้ไฟเขียวอะยูฟ่ากับฟีฟ่ามายุ่งในสเปนไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมจะพูดไปตามรายละเอียดของข่าวนะ ทีนี้ กบฏลูกหนัง กบฏลูกหนัง ผมเอามาจากแหล่งข่าวคือ Radio Spain นะครับ คือเรอัลมาดริดอะเจ็บใจ ว่าทำไม แมนซิตี้กับเชลซี เขาถึงผิดคำพูดนี่ไง แมนซิตี้กับเชลซีผิดคำพูด ผมไม่สามารถที่จะพูดว่ากล่าวหาสองสโมสรนี้ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่เดี๋ยวจะงานเข้านะครับพูดกลางๆจาก Radio Spain นะครับผมก็นำเสนอตามข่าวนะไม่ให้คือพูดกลางๆไว้ก่อนนะครับว่าเนี่ยเขาสงสัยไงว่าสองทีมนี้ตกลงไปแล้วแล้วทำไมกลับคำมันทำไมกลับคำประมาณนี้นะ ยังไม่จบ ทีนี้เนี่ย ซูเปอร์ลีกเนี่ยถูกระงับอย่างเป็นทางการนะ ใช้เวลาไม่นาน สี่สิบแปด ชั่วโมงเองนะครับทีนี้เนี่ย มาพูดถึงรายละเอียดที่ผมค้างไว้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าเขาเรียกว่ากฎหมายในสเปนโดยเฉพาะศาลพาณิชย์อะไรพวกนี้ครับมันมีกฎหมายที่ระบุอยู่ว่า ยูฟ่า ไม่สามารถยุ่งเกี่ยวกับการก่อตั้งยูโรเปียนซูเปอร์ลีกได้เนี่ยครับนี่คือกฎหมายในสเปนนะครับ กฎหมายมันยังพูดถึงการผูกขาดซูเปอร์ลีกอีกเอาตรงๆเลยนะจัดในสเปนได้ จัดคุณจัดในสเปนได้แต่ จะเชิญทีมจากอังกฤษหกทีมเขาไม่เอาด้วย ผมสรุปง่ายๆเลยนะสรุปสั้นๆนะครับก็ พูดกันแบบตรงๆเนาะงานเข้า ทีนี้ผมมาโฟกัสที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับ เอ็ดวูดเวิร์กเมื่อเช้านะครับตามรายงานจากสื่อนะผมเชื่อว่าหลายๆสื่อก็เราทราบกันแล้วว่าเอ็ดลาออกแต่ก่อนเอ็ดลาออกเนี่ย มีประเด็นสำคัญครับ มีประเด็นสำคัญเกิดขึ้น คือมันมีนักเตะเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไล่นะไม่งั้นเดี๋ยวผมจะงงจากผมเตรียมข้อมูลไล่ตามเรื่องราวอะนะครับประเด็นเริ่มจากยูฟ่าก่อน ที่เอ็ดลาออกนะผมย้อนนิดนึงนะ เริ่มจากยูฟ่าก่อน ยูฟ่าเนี่ยเขาเห็นด้วยกับโปรเจกต์ที่มีเงินจำนวน หกพัน ล้านปอนด์เห็นด้วยเลยนะ แต่ยูฟ่าเขาบอกว่า เขาอยากให้ทีมที่ สิบสอง ทีมที่ก่อตั้งอ่ะนิ่งไว้ก่อนเดี๋ยวยูฟ่าจะมาจัดการ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจาก อาร์ เอ็ม ซี Sport รายงาน เอาละนะเริ่มไล่เรื่องนะครับ ทีนี้พอหลังจากนั้นนะครับมุนโดเดปอร์ติโวก็บอกนะครับว่าเฮ้ย ยูฟ่าจัดการเนี่ยมันมีมันมีส่วนได้ส่วนเสียไง ต้นเหตุที่ทำให้หกทีมในอังกฤษถอน มาจากข่าวจากมุนโดเดปอร์ติโวครับ เงินก้อนใหญ่ ผลรวมผลประกอบการจำนวนมากถูกเสนอให้กับหกทีมนี้ ถูกเสนอให้กับหกทีมนี้ไม่เสนอให้กับทีมในสเปนเมื่อกี้ผมพูดคร่าวๆนะ เนี่ยผลประโยชน์ไง ผลประโยชน์ไงแมนยูได้นะครับแมนยูไม่ใช่ไม่ได้ พอถอนตัวแบบ Official สโมสรแรกที่ถอนคือสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแมนซิตี้เป็นคนที่ตกลงกับเรอัลมาดริดไว้อะแมนซิตี้ถอนทีมแรกเลย ทีมไหนถอนทีมแรกคำตอบคือแมนซิตี้แล้วตามมาด้วยลิเวอร์พูลนะครับสโมสรสุดท้ายที่ถอนคือเชลซีนะครับ เชลซีเป็นสโมสรที่หก ที่ถอนตัวทีหลังเขา มัน กลืนน้ำลายไม่ลงผมใช้คำนี้นะเชลซีเป็นสโมสรสุดท้ายนะ นี่แหละครับ ทีนี้มาพูดถึงอาร์เซนอล อาสโมสรอาร์เซนอล Official อย่างเป็นทางการนะครับถอน แล้วก็จะอยู่เคียงข้างแฟนบอล นี่ก็คือสิ่งที่ Manchester United ลิเวอร์พูลและทีมอื่นๆทำการรวมถึงอาร์เซนอลด้วยอันนี้ประเด็นผมไล่สโมสรแล้วนะ มาที่แกรี่เนวิล แกรี่เนวิลก็แสบนะครับ แกรี่เนวิลเขาเป็นตัวตั้งตัวตีเรื่องนี้เลยนะจากรายการ Sky Sport นะ ทำให้รายการ Sky Sport เนี่ยโหข่าวดังจริงนะครับก็แกรี่เนวิลให้รายละเอียดเชิงลึกนะครับว่าหลังจากที่เอ็ดวูดเวิร์ดนี่ครับออกไปแล้วนะตอนนี้นะครับเขาเรียกร้องให้ ผู้บริหารสโมสรก็คือตระกูลเกลเซอร์ลาออกด้วยเช่นกัน เนวิลนะครับไม่ยอมหยุดง่ายๆนะครับต้องการให้ตระกูลเกลเซอร์ออกเช่นกันทำไมเอ็ดวูดเวิร์กผมไม่ได้ตราหน้าว่าเขาเนี่ยเป็นกบฏลูกหนังนะเขาไม่ใช่กบฏเอ็ดลาออกเพราะเขารับผิดชอบ ผมบอกเลยว่าเอ็ดเขารับผิดชอบ เพราะว่าเอ็ดเขาเพิ่งทะเลาะกับสองนักเตะไปเดี๋ยวจะเข้าประเด็นของแมนยูละประเด็นที่ใครเป็นฮีโร่อะนะครับ เอ็ดทำตามที่ตระกูลเกลเซอร์บอก เอ็ดเป็นคนตัวตั้งตัวตีเรื่องนี้กับแมนยูเต็มๆเอ็ดลาออกนี่คือสิ่งที่เอ็ดรับผิดชอบนะครับในส่วนของเมื่อกี้อาร์เซนอลผมพูดไปแล้วเนาะอาร์เซนเวนเกอร์อะไรเขาไม่ได้เห็นด้วยอยู่แล้วนะทีนี้ เชลซี เชลซีกลายเป็นสโมสรสุดท้ายจากหกทีมนะครับที่ออกเป็นอันดับสุดท้าย ทำไมออกสุดท้ายเพราะเขาไปตกลงกับเรอัลมาดริดไปไงไปตกลงกับเรอัลมาดริดไว้ และสุดท้ายนะ การต่อต้านของแฟนบอล ไม่สามารถสโมสรเชลซีไม่สามารถทัดทานแรงต่อต้านขนาดนี้ได้นะครับ ยอมยอมแฟนบอลเพราะอะไรเพราะว่าคุณตกลงกับเขาไว้อะแต่เขาอยู่คนละต่างที่ไงแต่แฟนบอลอยู่ที่นี่นะครับเชลซีเป็นสุดท้ายแล้วนะ มาที่ ในรายการต่อ ความล้มเหลวเกิดขึ้นภายในสี่สิบแปดชั่วโมงอันนี้ก็ผมจะไม่พูดถึงนะ มีประเด็นของ ยูโรเปียนซูเปอร์ลีกเหรอหุ้นหุ้น หุ้นตกนะครับหุ้นตกหลังจากที่ขึ้นมาสูงสุดผมอย่างที่ผมบอกครับสูงสุดสู่สามัญคือถ้าผมไม่ลืมเดี๋ยวผมจะแปะกราฟของหุ้นไว้นะจาก อารัช มาซาดีนะครับก็เป็นคนทำเสนอกราฟในช่วงสี่สิบแปดชั่วโมงนะหุ้นตกหมดนะครับก็ยูโรเปียนซูเปอร์ลีกเนี่ยทำพิษนะ เอ็ดวูดเวิร์กทำไมถึงออกเหรอ อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับ คือเอ็ดทำงานให้ตระกูลเกลเซอร์ด้วยความเป็นมิตรด้วยความเป็นมิตรจบแบบเป็นมิตรคือลาออก นี่คือเหตุผลสำคัญนะความสัมพันธ์กับ ตระกูลเกลเซอร์กับเอ็ดนั้นเนี่ย มันแนบแน่นมาก สิ่งที่เขาทำตามคำสั่งก็คือ แมนยูต้องเข้าร่วมรายการนี้แต่พอทำไม่ได้เอ็ดก็ลาออกไปตามความรับผิดชอบนะครับก็ ประมาณนี้นะในส่วนของเอ็ดนะมาที่จอร์แดนแฮนเดอร์สัน อันนี้แฟนแมนยูเนี่ยชื่นชมจอร์แดนแฮนเดอร์สันเลยนะผมแปะทวิตเตอร์นี้ไว้นะว่าจอร์แดนแฮนเดอร์สันเนี่ย คือเราไม่ต้องการอย่างนี้หรอกผมใช้คำสั้นๆนี้เลยแฟนแมนยูก็มาตอบแล้วก็มาขอบคุณว่าเนี่ยจอร์แดนแฮนเดอร์สันเนี่ยคุณมาถูกทางแล้วผมแปะน่าจะแปะทวิตเตอร์ของฟาบริซิโอโรมาโนไว้ดีกว่ามีน้ำหนักดีนะครับตามภาพนี้เลยนะนี่คือสิ่งที่แฟนแมนยูสนับสนุนจอร์แดนแฮนเดอร์สันนะครับและแกรี่เนวิลก็มาดื่มแชมเปญฉลอง อ่าแกรี่เนวิลมาดื่มแชมเปญฉลอง ตรงนี้เนี่ยเขารู้คำตอบแล้วไงว่าล่ม ทีนี้เขาต้องมีภารกิจสำคัญคือต้องเอาตระกูลเกเซอร์ออกไปให้ได้ นี่คือเรื่องราวสำคัญเลยนะครับ แต่มันยังไม่จบนะ เขาฉลองก่อน เพราะว่า ยูโรเปียนซูเปอร์ลีกล่มนะครับ เดี๋ยวต้องดูช็อตต่อไปอีกนะครับ ทีนี้พูดถึงฮีโร่ละครับ สองซูเปอร์สตาร์นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทำให้ยูโรเปียนซูเปอร์ลีกล่มนะครับ เพราะว่าการประชุมที่เอ็ดวูดเวิร์กเนี่ยเรียกโซชาและหนึ่งในบรรดานักเตะที่เป็นผู้นำของทีม กลุ่มหนึ่งเข้าไปคุย และก็ตอบว่า say no ไม่เอายูโรเปียนซูเปอร์ลีกนะครับ ก็คือแฮร์รี่แม็กควายและลุคชอครับ ในสื่อต่างประเทศนะครับนำเสนอรายละเอียดเชิงลึกนะครับว่าสองฮีโร่สองคนนี้แหละ ที่มีการโต้เถียงกับเอ็ดวูดเวิร์ก โต้เถียงกับเอ็ดวูดเวิร์กคือไม่เอาเลย ไม่เอานะครับ คือมันเป็นการจลาจลเล็กๆอะ่ะในสื่อต่างประเทศพูดไว้เลยนะว่า แม็กควายกับลุคชอเนี่ยโต้แบบเผ็ดเลย ไม่เอาเอ็ดไม่เอายูโรเปียนซูเปอร์ลีกนะครับ นี่แหละครับทำไมทำไมคนในทีมถึงสนับสนุนแฮร์รี่แม็กควายและลุคชอมากนะครับ ผมแปะ Twitter ของ Rich Smith ไว้ละกันนะครับก็ลองไปอ่านดูนะ ผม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 อ่านไปแล้วล่ะ พอจะมีพอจะทราบเรื่องราวนะครับ ก็หลังจากที่โต้เถียงกับ แฮร์รี่แม็กควายและบรรดาสตาฟและบรรดาแล้วก็ผู้บริหารนะครับ ผู้บริหารที่ไม่เห็นด้วยนะ เอ็ดก็เลยประกาศลาออกนี่ครับที่มาที่ไปผมไล่กลับมาแล้วนะ กลับมาถึงเอ็ดลาออกแล้วนะ ทีนี้มาฟังลีโอเฟอร์ดินานด์ ลีโอเฟอร์ดินานด์นะครับ ได้พูดถึง มาอีกประเด็นนึงละ ลีโอเฟอร์ดินานด์พูดถึงรายการนี้นะ ว่ามันเป็นรายการที่เป็นสงครามฟุตบอลอย่างแท้จริงแหละนะครับ แล้วก็ เอ็ดอ่าไม่ใช่เอ็ดแล้วล่ะ เป๊ปกาดิโอล่า สั้นๆ มันไม่ใช่ลีกฟุตบอล มันไม่ใช่ลีกฟุตบอลนะครับ ก็เอาแบบ แรดฟอร์ดอีกคนนึง พูดก็พูดให้มันจบเนาะแรดฟอร์ดก็ไม่เอานะครับ แต่ผมไม่ได้ในในสื่อต่างประเทศเชิงลึกเขาไม่ได้บอกว่าแรดฟอร์ดโต้เถียงอย่างเผ็ดร้อน ไม่เหมือนแม็กควายกับลุคชอนะ แรดฟอร์ดไม่มีคอมเมนต์อะไร ผมแปะทวิตเตอร์ของมาคัสแรดฟอร์ดไว้ถ้าไม่ลืมตรงนี้นะครับสำคัญนะ มันบอกอะไรหลายอย่างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือเรื่องราวของ Manchester United กับยูโรเปียนซูเปอร์ลีก ทั้งหมด ที่อัปเดตในช่วงบ่ายนี้นะครับ ก็ฟังมันเหมือนกับมหากาพย์เนาะแต่ผมพยายามเรียบเรียงจากสื่อที่ออกใหม่แล้วสรุปนะครับ หก ทีมจากอังกฤษได้เงินด้วย แล้วก็ ปัญหาอยู่ที่สเปนอย่างเดียว ประมาณนี้นะครับ จบยูโรเปียนซูเปอร์ลีกนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจสซี่ลินการ์ดกันนะครับวันนี้นะครับเรื่องราวของเจสซี่ลินการ์ดกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดแอสตันวิลล่านะครับล่าสุดนะครับดูเหมือนว่านะครับสโมสรแอสตันวิลล่านะครับเริ่มเริ่มที่จะมีการแบบว่ายังไงอ่ะอาจจะยื่นข้อเสนอก้อนใหญ่ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการขอเซ็นสัญญากับเจสซี่ลินการ์ดนะครับในสื่อต่างประเทศก็รายงานนะว่าลินการ์ดเองในตอนนี้เนี่ย เอ่อความสุขความสุขที่เกิดขึ้นอีกครั้งในสนามนะครับแล้วก็ลินการ์ดก็ตอนนี้นะผมบอกได้เลยว่าเขามีความสุขมากเราจะเห็นจาก Twitter เห็นจากจากรอยยิ้มของเขานะครับก็วันนี้นะ แอสตันวิลล่าและเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการสองทีมนี้ยื่นแน่ประมาณนี้นะครับลินการ์ดก็ต้อง มีโอกาสเลือกละประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโชเซ่มูรินโญ่กันบ้างนะครับเมื่อเช้าสรุปข่าวการย้ายทีมผมพูดเรื่องราวของโชเซ่เรื่องของการเดินทางไปขอบคุณสตาฟขอบคุณแฟนๆนะครับล่าสุดนะครับเปิดเผยรายละเอียดเชิงลึกแล้วนะครับสักสองชั่วโมงเองว่าทำไม แดเนียลเลวี่ถึงไล่โชเซ่มูรินโญ่ออกเดี๋ยวผมก็จะทำข่าวสเปอร์ต่อเลยนะ เพราะว่าผมได้ข้อมูลเชิงลึกมานะครับเรื่องราวของโชเซ่มูรินโญ่ที่ถูกไล่ออกอย่างหนึ่งก็คือการแนะนำให้แฮร์รี่เคนย้ายทีมครับ เรื่องราวมันเกิดขึ้นอย่างนี้ครับเพราะว่าตามรายงานจาก The Atlantic นะครับว่า แฮร์รี่เคนเนี่ยเป็นเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งโชเซ่มูรินโญ่แนะนำให้เคนย้าย เบลย้าย แล้วก็นักเตะอีกคนนึงนะครับในสื่อต่างประเทศก็ พูดกลางๆนะ เขาแนะนำให้นักเตะคนสำคัญของสเปอร์ย้ายทีมโดยเฉพาะแฮร์รี่เคน ให้ไปอยู่กับแมนยูด้วยนะ เพื่อความสำเร็จหรือแมนซิตี้ แดนี่เลวี่รู้เรื่องนี้นะครับสเปอร์เนี่ยห่างจากอันดับสี่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแค่ห้าคะแนน เกมการแข่งขันเหลือตั้ง หกเจ็ด นัด เลวี่ชิง ชิง ไล่มูรินโญ่ออกก่อนเลย เพราะเรื่องนี้ครับเพราะเรื่อง แนะนำให้เคนย้ายทีม แนะนำให้เคนย้ายทีมนะครับแล้วมันยังไม่จบสิ ทีนี้เนี่ยเลวี่เองเนี่ยเอาละมาถึงขนาดนี้แล้วนะผมก็ต้องพูดประเด็นของเลวี่หน่อยนะว่า หลังจากที่แนะนำให้แฮร์รี่เคนย้ายทีมนะ ไปอยู่แมนยูหรือแมนซิตี้ก็ได้ถ้าไปปารีสได้ยิ่งดี เนี่ยครับ เลย เลยไล่มูรินโญ่ออก สุดท้ายนะเลวี่โดนอะไร ล่าสุดนะครับประธานสโมสรสเปอร์นะครับแดเนียลเลวี่เองนะครับ กำลังจะได้กำลังจะโดนแฟนบอลเนี่ยแบน กำลังจะโดนแฟนบอลแบนถึงแม้ว่าแฟนบอลเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไรมากกับการบริหารสโมสรนะครับ แต่มีหนึ่งในคณะกรรมการของสโมสรสเปอร์ที่ชื่อว่า แบรดแบรดเบอร์ แบรดเบอร์เนี่ย เขาโจมตีแดเนียลเลวี่มาก เลวี่พาสเปอร์ ไปยูโรเปียนซูเปอร์ลีกนะครับ เพราะผลประโยชน์ทางการเงิน แล้วพยายามโน้มน้าวให้บอร์ดของสเปอร์ ทำตามที่เขาบอกด้วย แต่สุดท้ายยูโรเปียนซูเปอร์ลีกล่ม แดนนี่เลวีก็อย่างที่ผมบอกครับเคลียร์มูรินโญ่ก่อนแล้วก็คราวนี้แหละครับตัวเองกำลังจะโดนนะครับก็สำคัญนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแฮร์รี่เคนอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าไม่ปลดมูรินโญ่เนี่ยเคนย้ายแต่ตอนนี้ ประเด็นสำคัญของเดวี่คือรักษาแฮร์รี่เคนไว้ เหตุผลที่ปลดมูรินโญ่ก็ประมาณนี้นะครับก็พูดละเอียดหน่อยเนาะข่าวมันก็จะไปพ่วงถึงสเปอร์ด้วยแต่ มูรินโญ่ผลักดันเคนให้มาอยู่กับแมนยูประมาณนี้นะครับก็นี่นะครับข่าวอัปเดตทั้งหมดของ Manchester United ในวันนี้นะครับก็มีเท่านี้แหละครับก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ